ข่าวด่วนล่าสุดนะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ทางด้านบัวขาวบัญชาเมฆไม่ทำให้แฟนมวยชาวไทย ผิดหวังนะครับ ลบคำสบประมาทนะครับว่าอายุเยอะแล้วสมควรเลิกมวยได้แล้วเมื่อทางด้านซุปเปอร์สตาร์มวยไทยตลอดกาลบัวขาวบัญชาเมฆสามารถบุกเอาไปชนะน็อกทางด้านนักมวยเจ้าถิ่นลูกครึ่งบราซิลญี่ปุ่นคิมูระภายในยกที่สองแม้ในยกแรกนั้นทางด้านบัวขาวเจอพายุหมัดของคิมูระเกือบที่จะทิ้งตัวลงไปแล้วนะครับแต่ด้วยหัวใจนักสู้และเป็นถึงตำนานของมวยไทยนะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกไม่ทำให้แฟนมวยชาวไทยผิดหวังนะครับเมื่อขึ้นยกที่สองทางด้านบัวขาวจากการน็อกเก็บทางด้านคิมูระลงไปได้ในยกที่สองคว้าชัยชนะได้อย่างยิ่งใหญ่ทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้อีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยวัย สี่สิบสาม ปีนะครับก็ยังโชว์ผลงานได้อย่างสุดยอดต้องบอกเลยว่าทั้งในส่วนของวินัยการซ้อมของทางด้านบัวขาวนั้นยังสุดยอดและยังคงต่อยให้ทางด้านแฟนมวยชาวไทยของเรานั้นได้ชมได้เชียร์อีกหลายปีนะครับผมต้องขอปรบมือให้กับทางด้านบัวขาวมากๆเลยนะครับไม่ทำให้แฟนมวยชาวไทยของเราผิดหวังเลยนะครับลบคำสบประมาทหลายหลายคนนะครับที่บอกว่าทางด้านบัวขาวนั้นอายุเยอะแล้วแต่เขาก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเขายังคงแข็งแกร่งและยากมากๆที่นักมวยรุ่นใหม่ใช้เขาเป็นทางผ่านนะครับต้องขอปรบมือให้ดังๆกับทางด้านบัวขาว ไฟนี้นะครับทางด้านแอดมินเนี่ยก็มีแอบหวั่นใจนิดๆนะครับกลัวว่าบัวขาวนั้นจะพ่ายแพ้เพราะมีเวลาในการเตรียมตัวหรือทราบคิวที่จะชกเนี่ยต้องบอกเลยนะฮะว่ากระทันหันแต่ทางด้านบัวขาวนั้นเขาฟิตซ้อมร่างกายอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับปกติเนี่ยก็คือเขาจะมีไฟที่จะขึ้นเจอกับทางด้านปาเกียวแต่เนื่องจากไฟของปาเกียวนั้นได้มีการเลื่อนออกไป ช่วงที่ระหว่างรอไฟระหว่างปาเกียวนะครับทางด้านบัวขาวก็ได้ตอบตกลงกับ รายการศึกไลท์นะครับขึ้นเจอกับทางด้านคิมุระซึ่งทางด้านคิมุระนั้นมีอายุน้อยกว่าทางด้านบัวขาว ถึงสิบปีนะครับและสิบห้าไฟหลังสุดของทางด้านคิมุระนั้นไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับใครนะครับส่วนทางด้านคิมูระนั้นก็ถือว่าเป็นนักมวยฝีมือดีคนหนึ่งของญี่ปุ่นนะครับเคยเจอกับทางด้านแก้วแฟร์เทคมาแล้วสองไฟผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะก็ถือว่าเป็นอีกนักมวยอันตรายคนหนึ่งของญี่ปุ่นเลยนะครับและทางด้านบัวขาวก็ไม่ทำให้แฟนมวยชาวไทยของเราผิดหวังเมื่อจากการเก็บคิมูระลงไปได้ในยกที่สองก็ต้องบอกว่าเกินความคาดหมายและบัวขาวก็ยังเป็นบัวขาวที่เป็นตำนานและเป็นตัวอย่างที่ดีของนักมวยไทยรุ่นหลังและเป็นขวัญใจของแฟนมวยชาวไทยตลอดไปขอปรบมือดังๆให้กับทางด้านบัวขาวขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟังยังไงก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ